ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดค่ะเข้าร่วมกิจกรรมโครงการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และการควบคุมโรคไข้เลือดออกที่ชุมชนอินทรคีรีค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นางโสภาพฤกษาโสภาที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเข้าร่วมการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดคลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดที่ได้ร่วมจัดการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง ยี่สิบ ชุมชนณ ที่ทำการชุมชนอินทรคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายมงคลเกตวงศ์ประธานชุมชนอินทรคีรีพร้อมประธานแต่ละชุมชนสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลแม่สอดโดยได้นำความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาเสนอให้ผู้สูงอายุได้รับทราบพร้อมเข้าร่วมรับการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุตามโครงการควบคุมโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และการควบคุมโรคไข้เลือดออกโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการประชุมให้ความรู้จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดโดยในการจัดการประชุมครั้งนี้ได้มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องโครงการควบคุมโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการควบคุมป้องกันการรักษาโรคไข้เลือดออกและการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายและการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุและการออกกำลังกายประกอบเสียงเพลงโดยมีเจ้าหน้าที่จากคลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเป็นวิทยากรในการให้ความรู้